ผมมีแฟนแต่ว่าไม่มีครับ
เออ
เป็นน้องสาวแล้วก็เป็นคนอ้อมเคยมาช่วยเล่น MV ให้กับวงเรานะครับ ในเพลงยังไงก็โดน เป็นน้องที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ มีน้ำใจนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แฟนครับผมไม่ได้จีบ
พี่โน่เขาบอกว่าไปต่อยมวยไปต่อยมวยกันบ่อยจริงไหม
ไม่ใช่ ไม่จริงเลยครับ
ตามข่าวเอาไม่ได้เจอ
คือว่า อ้อมไป แต่ว่าเราไม่ได้ไปเจอกันนะครับ
อ๋อ
คือไปก็ไปคนละวัน แต่ว่าอาจจะไปเรียนที่เดียวกัน
อา
แต่ไม่เคยไปด้วยกัน ไม่เคยไปเจอกัน ผมคิดว่าอาจจะ มีใครเห็นภาพว่า อ้อมอยู่ยิมมวยนี้อาจจะคิดว่าผมอยู่ด้วยมั้งครับ
ใช่ เออ
ผมยังไม่รีบ ถ้ามีแล้วก็คงจะบอกครับ แต่ว่าตอนนี้ผม ขอทำงาน ก็กำลังมีความสุขดี แล้วก็ อยากพัฒนาตัวเองนะครับ เรื่องของความรัก ผมว่าปล่อยให้เวลามันเป็นตัวบอกเอง